สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเจ้ออ แอ่วกินเล่นนะคะ ตอนนี้อ อยู่ในวัด ครึ่ง วัดครึ่งเหนือนะคะ วัดครึ่งเหนือ วัดประจำ วัดนะคะ เออวัดประจำ ที่หลวงตาท่านเข้ามานะคะ นกเลยเต้านกน้ำเลยเต้านกน้ำเลย เอาหมวกวางข้างหลังเต้าหมวกวางข้างหลัง หลวงตาเข้าวัดบำเพ็ญใต้ เออวัด ครึ่งใต้แล้วนะเออครึ่งเหนือแล้วนะคะขออภัยค่ะ ครึ่งเหนือแล้วนะคะ
วัด ครึ่งเหนือแล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะ ครับและนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับทุกท่านนะครับแฟนเพจทั่วไทยนิวจะได้เห็นกันนะครับ ว่า
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะครับ
ผู้ที่ศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะครับมิติใหม่แห่งศาสนาพุทธนะครับมิติใหม่แห่งศาสนาพุทธเนี่ย
ไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้ม จับของไว้ครับ ไม่ต้องก้มนะครับ
นะคะ
เกิดขึ้นนะครับในวันนี้ โดยที่ไม่มีการเตรียมกันมาก่อน ไม่มีการนัดหมายกันมาแต่อย่างใดนะฮะ
นะคะ นี่คือวัด นะคะบังค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม
คนนี้มาส่งนี่มาจาก มาจากบ้านบ้านห้วยสะ การคนไว้ก่อนเดี๋ยวรอหลวงปู่
อ่าหลวงตาเดินเข้าสู่อ่า
ยังยังไม่ให้คน
อาคารอเนกประสงค์แล้วนะคะศาลาอเนกประสงค์นะคะ เพื่อที่จะ เข้าไปพักผ่อนนะคะ อ่า บังบังบัง เข้าไปปิดประตูเลย อ่า ครูภัยครูภัยกันเลย กันเลยกันเลย กันเลยนะคะ อ่าให้หลวงตาได้พักผ่อนก่อนนะคะ เน้นให้หลวงตาได้พักผ่อนก่อนนะคะ เน้นไม่ต้องเข้าไปได้ไหม
กลับลา
หลวงหลวงตาท่านบอกให้เข้าไปป่ะ
ครับ พระเนรนะครับที่
หลวงตาท่านอนุญาตให้เฉพาะเณรนะคะ เข้าไป ตอนนี้เณร
ชื่นนะฮะ
เณรที่บรรพชานะคะ
ร้อยยี่สิบรูปนะครับรวมถึง พระเนรที่อยู่
อือค่ะ
ภายในวัดครึ่งเหนือนะครับ
ก็กำลังจะทยอยเข้านะคะ ญาติโยมก็ไม่อนุญาตให้เข้านะคะ นะคะ ตอนนี้เณรน้อยนะคะ
บรรยากาศสดๆนะครับซึ่ง
มาจาก
เณรใหญ่ก็มีพี่
ผมเชื่อว่ายังไม่มีสถานีทีวีสถานีไหนนะครับให้ภาพแบบนี้
<laughs> ตามน้ำซิ่งมันแซว เณรน้อยเณรใหญ่ก็มีนะคะ
เป็นการไลฟ์สดนะครับผ่าน
นะคะ เณรกำลังเข้าไป
เฟซบุ๊กไลฟ์ของทั่วไทยนิว
เพื่อจะ
แล้วก็รวมถึงนะครับ เดี๋ยวจะมีการดึงสัญญาณนะครับ ไปออกอากาศตามทีวีออนไลน์ต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้ทั่วไทยนิวเราเป็นสื่อกลางนะครับ เราให้ลิงก์สัญญาณฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ เพื่อเป็นการเผยแผ่ พุทธศาสนานะครับ ให้ ทุกท่านได้เห็นนะครับ ที่
<laughs> เณรน้อยสำรวม หลวงตาอนุญาตให้เณรน้อยเข้าพบนะคะ เพื่อเป็นการ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ อ๋อ อ๋อด้วยนะคะ
ไปหลังรถกระติกสีชมพูนี่นี่